สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ในช่อง bulldog tv นะครับนะเช่นเดิมครับเราจะอยู่กับรอดสมบูรณ์มาจัดกันเลยดีกว่านะครับนะ ในความเป็นจริงเนี่ยชายวัยกลางคนได้เปิดใช้งานอาวุธขั้นเซียนทำให้มันฟื้นขึ้นมาอย่างเต็มที่วังทองแดงปะทุด้วยแสงเซียน ที่ไม่มีสิ้นสุดโดยต้องการปราบปรามและสังหารซือหาว โชคดีที่ซือหาวมีกระบี่เซียน วัตถุโบราณชิ้นนี้แข็งแกร่งมากสามารถต้านทานอาวุธขั้นเซียนทุกประเภทได้ นั่นคือเหตุผลที่ซือหาวพกอาวุธ กระบี่เล่มนี้ไปทุกที่ กระบี่เซียนขยายใหญ่ขึ้นหลายหมื่นจังมันทอดตัวราวกับขุนเขาขนาดยักษ์บนท้องฟ้า ประกายไฟปลิวไปทุกทิศทาง กระบี่ ขนาดยักษ์ส่องประกายกระทบกับ วังทอง แดงทำให้มัน สั่นสะเทือน อย่างหาที่สิ้นสุดและดังกึกก้อง แทบจะทำให้สวรรค์ถล่มลงมา สนิม ทองแดงสีเขียวปลิวไปทุกทิศทางในชั่วพริบตานั้น แสงเซียนปะทุขึ้นอย่างรุนแรงชายวัยกลางคนคนนั้นกากเลือดออกมาไม่หยุดแม้ว่าเขาจะไม่ได้ถูกโจมตีแต่พลังกระบี่เซียนนั้นรุนแรงเกินไปทำให้เขาบาดเจ็บโดยตรง คือหาวหรี่ตาจ้องไปยังวังทองแดงและตรวจสอบมันเขาแสดงสีหน้าประหลาดใจสิ่งประดิษฐ์ชั้นเซียน ถูกปิดผนึกไว้ไม่แสดงพลังเต๋าอมตะที่ควรจะมี สิ่งนี้ทำให้เขาหวั่นไหวในขณะเดียวกัน ก็ไม่แน่ใจตอนนี้ ซื่อหาว จ้องไปทางข้างหน้า ดวงตาเขาสั่นไหวด้วยแสงเย็นหากพลังเต๋าอมตะ ถูกระงับจริงๆ เขาจะทุ่มเทพลังทุกอย่างเพื่อสังหารสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในวังทองแดงนั้น หากวังทองแดงมีเซียนอมตะที่แท้จริงสิงสถิตอยู่ ซื่อหาวจะสังหารเขาอย่างแน่นอน เป็นเพราะว่าเขาไม่มีความรู้สึกดีต่อนิกายนี้เลยแม้แต่น้อยในระหว่างการต่อสู้ที่ชายแดนโลกร้างพวกเขา ไม่เคยปรากฏตัวออกมาแต่ตอนนี้พวกเขากล้ารอบสังหารเขา ด้านหลังซือหาวมีปีกสีทองคู่หนึ่ง ปรากฏขึ้น ปีกมันคือปีกของคุณเฟิงอีกทั้งเขายังปลดปล่อยสสายฟ้าที่อยู่ในระหว่างคิ้ว ออกมาเพื่อให้มันแสดงพลังสายฟ้าปกคลุมร่างกายของเขาไว้ ต้นหลิวขนาดใหญ่สีทองปรากฏขึ้นด้านหลังของเขา ในช่วงเวลานั้นซือหาวได้ยกระดับตัวเอง ขึ้นสู่สถานะที่ทรงพลังที่สุด จากนั้นเข็นฆ่าออกไปโดยตรง เนื่องจากพวกเขาทั้งสองฝ่ายฉีกหน้าลงมือ กัน แล้วจึงไม่จำเป็นต้องเก็บรั้งความมีมารยาทไว้ต่อไป เขาจะฆ่าพวกมันโดยตรงใครจะสนว่าคนคนนี้เป็นใครใครจะสนว่าตำหนักเซียนนั้นทรงพลังหรือไม่ ในเมื่อพวกมันกล้าเป็นศัตรูกับเขา พวกมันจะต้องตาย หลังจากปลดปล่อยศักยภาพของร่างกายทั้งหมด ซื่อหาวก็เข้าสู่สถานที่ทรงพลังที่สุดของเขา ด้วยกระบี่เซียนในมือเขาขยับปีกก็น่ากลัวของเขา ซึ่งมีมันล้อมรอบด้วยสายฟ้าพร้อมกับรอยประทับเวลา ทั้งยังได้รับการสนับสนุนด้วยกิ่งหลิวสีทอง เขาพุ่งเข้าไปในวังทองแดง โดยต้องการพิสูจน์ความเป็นชายกับอีกฝ่ายในครั้งเดียว บังอาจชายวัยกลางคนตกใจกลัวคนผู้นี้ต้องบ้าไปแล้วแน่ๆ เขาพยายามทำอะไร ไม่ว่าศัตรูจะต้องการทำอะไรเขาก็ต้องต่อต้านมันโดยธรรมชาติ ทั้งสองปะทะกันอย่างรุนแรงอย่างไม่น่าเชื่อ ในความเป็นจริงเป้าหมายของซือหาวที่มุ่งหน้าเข้าหาวังทองแดงก็เป็นเพียงการเบี่ยงเบนความสนใจเท่านั้น เป้าหมายแท้จริงของเขาคือสังหารชายวัยกลางคน จากนั้นจึงมุ่งเน้นไปที่การตรวจสอบวังทองแดงดูว่ามีผู้อมตะที่หลับไหลอยู่ข้างในหรือไม่ ถ้ามีเขาจะสังหารคนผู้นั้นโดยตรง และจะไม่ให้โอกาสเขาตื่นขึ้นมา หากความสงสัยของเขาถูกต้อง นี่เป็นโอกาสที่หาได้ยากมาก แม้ว่าชายวัยกลางคนคนนั้นจะเป็นผู้เชี่ยวชาญระดับสูง แต่เมื่อต่อสู้ในระดับเดียวกัน เขาก็ไม่สามารถเทียบได้กับซือหาวเลย หมัดสายฟ้ากระแทกก็ใส่ร่างกายของเขานับสิบครั้ง จนกระทั่งกระเด็นหลังกระเด็นกลับหลังไป แม้ว่าชายวัยกลางคนจะปลดปล่อยพลังลึกลับของวังทองแดง แต่ด้วยความสามารถเขานั้นไม่เพียงพอ ทำให้เขาไม่ใช้ ไม่อาจใช้พลังของมันได้อย่างสูงสุด โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเขาได้รับบาดเจ็บอยู่ก่อนแล้วเขาจึงไม่อาจทำอะไรได้มากกว่านั้น แม้ว่าในเบื้องต้นเขาจะรักษาการบาดเจ็บไปได้พอสมควรก็ตาม ภายใต้เศษเสี้ยวเวลาอายุของเขาเริ่มมากขึ้นเรื่อยๆ การโจมตีครั้งสุดท้ายโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ปีกขุนเฟิงขนาดยักษ์ที่อยู่เบื้องหลังของซือหาว มันครอบคลุมทุกสิ่งเช่นเดียวกับใบมีดขนาดยักษ์สองอันทำให้ร่างกายของเขาถูกตัดแยกออกเป็นสี่ชิ้น เลือดสีแดงฉีดกระจายไปทุกที่ชายวัยกลางคน ของตำหนักเสียนกรีดร้องอย่างน่าสังเวชด้วยความเจ็บปวดโดยที่ไม่อาจป้องกันตัวเองได้ ไม่แน่ ไม่แม้ ไม่แม้แต่วังทองแดงที่เขานำมาก็ไม่อาจช่วยชีวิตเขาได้ ต้องเข้าใจว่านี่เป็นสิ่งประดิษฐ์ขั้นเซียน แต่เมื่ออยู่ต่อหน้ากระบี่เซียนของซือเหา มันก็ไม่อาจทำอะไรได้ กระบี่เล่มยักษ์ของซือเหาตกลงมาจากท้องฟ้าชายวัยกลางคน กลายเป็น สายโลหิต หายไปจากสถานที่แห่งนี้ แม้ว่าเขาจะเป็นเพียงผู้รับใช้ และไม่ใช่ผู้มีอำนาจสูงสุดที่แท้จริงแต่เขาก็ยังเป็นคนจากตำหนักเซียนชีวิตเขาจึงมีค่าไม่น้อยเขาจึงพกของวิเศษบางอย่างซึ่งสามารถช่วยชีวิตเขาได้ แม้เขาจะไม่อาจหลีกเลี่ยงอาการบาดเจ็บสาหัสก็ตาม สำหรับวังทองแดงเขา ไม่สามารถนำมันกลับไปได้ รัศมีดาบสั่นสะเทือนสวรรค์สิ่งเหล่านี้ถูกปลดปล่อยออกมาโดยต้นหลิวสีทองด้านหลังซือหาว กิ่งก้านของต้นหลิวกลายเป็นเส้นตรงอย่างสมบูรณ์แบบเหมือนคมกระบี่ เส้นพยายามเจาะเข้าไปใน ทางเข้าวังโบราณที่เปื้อนสนิมทองแดงสีเขียว พลังแห่งความโกลาหล ปลดปล่อยออกมาวังทองแดงสั่นสะเทือนสนิมทองแดงสีเขียว หลุดออกเป็นชิ้นๆ มันปลดปล่อย แสงระ นะครับแสงเนี่ยออกริบหรี่ด้วยพลัง กฎแห่งธรรมกฎแห่งเต๋าที่น่าสะพรึงกลัว เสือหาวตกตะลึงอยู่ข้างในแล้วรีบถอยหลังอย่างรวดเร็วยิ่งไปกว่านั้น ยังยกกระบี่เซียนในมือขึ้นมาขวางหน้า ซือหาวรู้สึกว่าสถานการณ์ไม่อาจเอื้ออำนวยอย่างมากสิ่งที่เรียกว่าอาณาจักรวิญญาณไม่สามารถระงับพลังเซียนอมตะได้เลยตอนนี้มีพลังที่น่ากลัวพุ่งออกมาจาก ภายใน วังทองแดง สิ่งนี้ เกินขีดจำกัดของสิ่งมีชีวิตที่ สามารถทนได้นี่คือพลังของผู้ยิ่งใหญ่อาณาจักรแห่งความเป็นอมตะ ในเวลาเดียวกัน วังทองแดงก็สุกใสสนิมทองแดงสีเขียวดูเหมือนจะหายไปอย่างสมบูรณ์มีเพียงกฎแห่งเต๋าเท่านั้นที่หลอมรวมกับ พร้อมที่จะบดขยี้ทุกสิ่ง ในทางเข้าวังทองแดงไม่มืดมนอีกต่อไปเพราะสนิม กระจัดกระจายออกไปหมดแล้ว ตอนนี้มันส่องสว่างด้วยแสงสีทองของพลังเซียน เราสามารถเห็นเปลวไฟที่ลุกขึ้นจากภายในพระราชวังโบราณความผันผวนที่น่าตื่นตาตื่นใจ ของมันทำให้ซือหาว ใบหน้าซีดเผือกร่างกายเย็นเฉียบ เจ้าหนูเจ้าหญิงพยองเกินไปเจ้าคิดว่าตำหนักเซียนเป็นสถานที่แบบไหนเจ้ากล้าจะโจมตีข้าด้วยงั้นหรือ เสียงอันโอหังดังขึ้นมันเต็มไปด้วยคลื่นแห่งความเย็นชาไอสังหารที่ถูกปลดปล่อยออกมาแทบจะทำให้สวรรค์เบื้องบนพังทลาย ซือหาวตกใจมากนี่คือพลังแห่งเซียนอมตะที่แท้จริงหรือว่า มันจะเป็นวิญญาณของวังทองแดงกันแน่ มันยากสำหรับเขาที่จะบอกเจ้าเป็นใครงั้นหรือซือหาวถามผู้อมตะแท้จริงที่ยังคงมีชีวิตอยู่ในโลกนี้ เสียงนั้นเยือกเย็นมากและโหดเหี้ยมเขากล่าวออกมาอย่างใจเย็นซือหาวถอนหายใจตอนนี้สิ่งต่างๆกำลังพัฒนาไปในทางที่เลวร้าย เขาควรต่อสู้กับฝ่ายตรงข้ามอย่างไร ผู้อมตะแท้จริงนอนหลับไหลอยู่ในวังทองแดงแห่งนี้จริงๆหรือ สิ่งสำคัญสุด ความแข็งแกร่งของผู้อมตะแท้จริงนั้นเกินกว่ากฎ ข้อบังคับของอาณาจักรวิญญาณ มันเป็นไปไม่ได้ที่จะกำจัดคนผู้นี้ ไม่มีทางที่เขาจะต่อต้านได้ ซือหาวเริ่มคิดกับตัวเอง เขามีไพ่รับอีกสองสามใบที่สามารถพึ่งพาได้ แต่มันอาจไร้ประโยชน์หากฝ่ายตรงข้ามเป็นผู้อมตะแท้จริง สิ่งนั้นจะได้ผลหรือไม่ เขานึกถึงสิ่งของชิ้นหนึ่ง มันเต็มไปด้วยความเศร้าโศกสำหรับเขา ผู้อาวุโสเหมิงเทียนเจิ้งไม่ได้ใช้มัน แม้ว่าเขาจะถูกฆ่าตายในสนามรบก็ตาม ในตอนนั้นเขาทิ้งมันไว้ให้กับซือหาว เขาบอกว่า เขาจะไม่ใช้มันอย่างแน่นอนแม้ว่าเขาจะตายก็ตาม เจ้าคือผู้อมตะจริงๆ ร่างกายเจ้าอยู่ที่ไหน บางทีเจ้าอาจเสียชีวิตไปนานแล้ว ซือหาวสงบสติอารมณ์ เขาจ้องมองเข้าไปในเปลวไฟภายในวังทองแดงและกล่าวออกมาอย่างเย็นชา ร่างกายข้าอยู่เคียงคู่กับโลกไปชั่วนิรันดร์แต่น่าเสียดายที่ร่างกายข้าได้รับบาดเจ็บมากเกินไป มันเป็นเรื่องยากจะรักษาหาย ภายในวังทองแดงเปลวไฟนั้นปลดปล่อยเสียงออกมา ข้า เป็นเพียงรอยประทับของวิญญาณดั้งเดิมที่แยกออกมา เพื่อรวมกับเปลวไฟแห่งสวรรค์นี้ อย่างไรก็ตามมันเพียงพอแล้วจะเผาเจ้าให้เป็นเถ้าถ่าน สิ่งที่เขาพูดคือความจริงแม้รอยประทับก็เพียงพอจะฆ่าศัตรูทั้งหมดที่อยู่ด้านล่างของอาณาจักรแห่งความเป็นอมตะ นั่นคือระดับพลังที่แตกต่างกัน การแยกระหว่างเต๋ามนุษย์และเต๋าอมตะเป็นเหมือนกับ แตกต่างระหว่างฟ้าดิน เฮ้ย ซือหาวถอนหายใจเบาๆ แม้แต่เหมิงเทียนเจิ้งก็ไม่ได้ใช้มัน ตอนนี้เขาต้องใช้มันด้วยตนเองแล้วหรือ ถ้าเขาไม่ใช้มันเขาจะต้องตายอย่างแน่นอน เจ้ารู้หรือเปล่า การแข่ง การฆ่าแมลงอย่างเจ้า ไม่ได้ทำให้ข้ารู้สึก ความสำเร็จเลยมีแต่ความน่ารังเกียจ ภายในท้อง วังทองแดงเสียงนี้ดังมาภายในเปลวไฟนั้น ในสายตาเขาไม่ว่าเจ้าหนูคนนี้จะมีศักยภาพมากแค่ไหน แต่ตอนนี้เขายังถือว่าเป็นเพียงมดเท่านั้น เขายังไม่ได้กลายร่าง ไม่เคยบินขึ้นไปบนท้องฟ้าย่อมไม่เป็นภัยคุกคามใดๆแก่เขา เจ้าช่างโอหังจริงๆ คือหารู้สึกโกรธข้างในและถามว่า ข้าไม่เข้าใจเราสองคนไม่เคยมีความขัดแย้งกันเหตุไฉนเจ้าต้องมุ่งมั่นสังหารข้ามาโดยตลอด เจ้าเป็นผู้สืบสายเลือดของคนบาปแม้กระทั่งได้รับมรดกของขุนเฟิง อีกทั้งพรสวรรค์เจ้ายังสูงส่งอย่างยิ่ง แทนจะมีความขัดแย้งกับเจ้าในอนาคต ข้าคิดว่าควรตัดไฟตั้งแต่ต้นลมจะดีกว่า เสียงสงบดังมาจากเปลวไฟในทองแดงถ้าเขาต้องการจะฆ่าซือหาวเหตุผลมันก็ง่ายแค่นี้ เจ้าไม่เคยปรากฏตัวที่ชายแดนโลกร้างอาการบาดเจ็บเจ้าก็เกิดจากการต่อสู้กับขุนเฟิงแต่ตอนนี้เจ้าคิดลงมือกับข้าเจ้ายังกล้าเรียกตัวเองว่าผู้อมตะเก้าสอนสิบพิภพอีกหรือ ซือหาวเยาะเย้ยเจ้าก็แค่มดแมลงจะเข้าใจอะไรต่อให้เจ้าแข็งแกร่งมากกว่านี้สิบเท่าก็ไม่อาจสร้างผลกระทบต่อข้าได้ เสียงที่ไร้ความปราณีดังขึ้นจากแสงไฟอันร้อนแรงนั้น ตอนนี้ซือหาวมีเปลวเพลิงแห่งความโกรธลุกโชติช่วงอยู่ภายในตัวเขาแล้ว เขาไม่ได้ใช้วัตถุ ผู้อาวุโสใหญ่ เผิงเทียนเจิ้งทิ้งไว้ให้เขาแต่มีบางสิ่งบางอย่างที่อยู่ในร่างกายเขาแสดงเจตจำนงว่าต้องสังหารผู้อมตะคนนี้ เอาแหละถึงเวลาตายของเจ้าแล้วอย่ารบกวนการนอนข้าอีก แม้ว่าการสังหารเจ้าจะเป็นการทำให้มือข้าแปดเปื้อนไป แต่ก็ถือเป็นการป้องกันหายนะอาจเกิดขึ้นในอนาคตได้ เสียงอันเยือกเย็นนี้ดังมาจากภายในวังทองแดง ขณะที่เปลวไฟนั้นพุ่งออกมาอย่างรวดเร็ว อย่างไม่น่าเชื่อมันเต็มไปด้วยพลังแห่งเต๋าอมตะ ซึ่งเป็นสิ่งที่ซือหาวไม่สามารถหลบพ้น ซือหาวยืนอยู่ที่เดิมโดยไม่ได้ขยับตัวแม้แต่น้อย อย่างไรก็ตามเปลวไฟร้อนแรงขยายเท่ากำปั้นก็พุ่งออกมาจากหน้าอกของเขา เปลวไฟนี้มันอยู่ในร่างกายเขามาหลายปีโดยไม่เคยมีปฏิกิริยาตอบสนองอะไรเลย แต่วันนี้มันเคลื่อนไหวด้วยความตื่นเต้นความร้อนของมันมีมากมายมหาศาลมันพุ่งเข้าหาเปลวไฟเตียนของผู้อมตะคนนั้นพร้อมกับกลืนกินลงไปอย่างหิวกระหายไม่เอา รอยประทับนั้นเกี่ยวร้องออกมาอย่างหวาดกลัว เสียงคำรามของมันดังกึกก้องทั่วอาณาจักรวิญญาณสวรรค์ มันกำลังดิ้นรนอย่างหนักเพื่อให้สามารถหลบหนีออกไปได้แสงที่เร่าร้อนของเปลวไฟทั้งสอง ร้อนขึ้นสู่สวรรค์ในทันทีอย่างไรก็ตามไม่มีแม้แต่เศษเสี้ยวของเปลวไฟผู้อมตะคนนั้นที่สามารถดิ้นรน หลบหนีไปได้มันถูกกลืนกินโดยเปลวไฟที่อยู่ในร่างกายเขา เสียงกรีดร้องมันยังคงดังออกมาไม่หยุด เจ้าก็แค่เศษซากของเซียนเท่านั้น คือหาเฝ้าดูทุกอย่างด้วยความสงบ เขาคือผู้อมตะแม้ว่าเขาจะเหลือพลังชีวิตเพียงครึ่งเดียวแต่ก็ไม่มีใช่ ใครกล้ามองเขาเหมือนมดเขายังคงทรงพลังเกินกว่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตในโลกสามารถต่อต้านได้ เหตุผลที่ซือหาพูดเช่นนี้ก็เพื่อล้อเลียนเขาเป็นเพราะ ก็ไม่นานมานี้ผู้อมตะในวังทองแดงแสดงความดูหมิ่นเขาออกมาเคยกล่าวว่าการ ลงมือสังหารเขารังแต่จะทำให้มือของตัวเอง ตกกระปรกเท่านั้น แสงอันร้อนแรงนั้น เกิดจ้าส่องประกายยังหาที่สิ้นสุด ไม่มีใคร สามารถคาดเดาผลลัพธ์นี้ได้แม้แต่ซือหาวเองก็ยังไม่คิดว่า มันจะเป็นเช่นนี้ ดวงจิตของเซียนอมตะที่แท้จริง กำลังจะถูกกลืนกินลง ไปทั้งหมด เดิมทีดวงจิตของเซียนอมตะที่อยู่ในวังทองแดงนั้นถูกห่อหุ้มด้วยเปลวไฟเซียน ที่แท้จริงของเขาเองแต่ตอนนี้เปลวไฟแท้จริงอีกดวงปรากฏขึ้นและต้องการจะฆ่าเขา นี่คือไม่ เซียนอมตะเกรียร้องออกมาเขาไม่เต็มใจจริงๆแมลงตัวนี้กำลังจะฆ่าเขาต่อให้เป็นใครก็ไม่ยอมเชื่อเรื่องนี้ อย่างแน่นอนเปลวไฟสีทองของซือหาวลุกโชติช่วงมากขึ้นกว่าเดิมแสงที่ส่องสว่างของมัน งดงามอย่างไม่น่าเชื่อ แน่นอนว่ามันเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเป็นมงคลสำหรับคนอื่นๆ แต่สำหรับเซียนอมตะคนนี้ คือนรกขุมนรกที่เขาตกลงไป มันยากเกินกว่าที่เขาจะดิ้นรนเป็นอิสระเปลวไฟคือ พลังทำลายล้างที่ ดูดกลืนพลังชีวิตของเขาให้เหี่ยวแห้งไป ผู้อมตะคนนั้นยังคงกรีดร้องออกมา ไม่หยุด แสงที่ร้อนแรงเอ่อล้นเข้าท่วม ท้องฟ้าเบื้องบนและปฐพีเบื้องล่าง ยอดเขาที่ รอบๆถูกเผาจน เป็นสีแดงกลายเป็นหินหนืดและ จากนั้นก็แห้งแล้งไป ไม่มีอะไรหยุดพลังนี้ได้นี่คือเปลวไฟที่แท้จริงของผู้อมตะ เป็นตัวแทนของพลังเต๋าอมตะมันสามารถทำลายทุกสิ่งได้ อย่างไรก็ตามมันไม่สามารถ ฆ่าซือหาวเพราะเขาได้รับปกป้องโดยเปลวไฟเซียนอีกก่อน เป็นไปได้ยังไงเขาเกี่ยวร้องออกมาร่างกายเขาแตกออกจากกันจิตวิญญาณเซียนเขาถูกแยกออกเป็นชิ้นๆเขากำลังจะถูกทำลายเซียนอมตะคนนั้นกรีดร้องออกมาเป็นครั้งสุดท้ายแสงเพลิงทั้งหมดได้ระเบิดออกไปด้านนอกรัศมีพลังเผาผลาญพื้นที่ไปกว่าหมื่นลี้ ทุกสิ่งทุกอย่าง ที่อยู่รอบๆกลายเป็นเถ้าถ่านเซียนอมตะของเก้าสันสีพิภพคนนั้นตายไปง่ายๆแบบนี้เองหรือ ในท้ายที่สุดเมื่อทุกอย่างสงบลงเปลวไฟสีทองเท่านั้นที่ยังคง อยู่ตรงหน้าซือหาวมันมีขนาดเท่ากำปั้น สัญลักษณ์เต๋าอมตะหมุนวนอยู่รอบๆตัวมันไม่ต้องสงสัยเลยว่ามันดูดซับเปลวไฟแท้จริงของผู้อมตะคนนั้นก่อนจะหลอมรวมให้กลายเป็นพลังตัวเอง อย่างจบลงเพียงแค่นี้ ราวกับว่ามันเป็นเพียงฝันร้ายที่ตื่นหนึ่งรอยประทับผู้เชี่ยวชาญในอาณาจักรแห่งความเป็นอมตะถูกทำร้ายอย่างสมบูรณ์ สถานที่แห่งนี้กลายเป็นสถานที่รกร้างโดยสิ้นเชิงทุกสิ่งในช่วงหลายแสนปี ร้านลีถูกทำลายภูเขาแม่น้ำพังทลาย จนหมดสิ้นนี่เป็นเรื่องที่น่ากลัวอย่างถึงที่สุดการโจมตีหนึ่งครั้งจากเปลวไฟเซียนทั้งสอง กลับทำให้โลกทั้งใบแทบจะสูญสลาย วังทองแดงแห่งนั้นพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้าโดยปรารถนาจะออกจากอาณาจักรวิญญาณแห่งนี้ มันมีจิตวิญญาณเป็นของตัวเองและตอนนี้มันกำลังหวาดกลัวซือหาวมีสายตาเมื่อรอยอยู่ชั่วขณะแต่เมื่อวังทองแดงขยับดวงตาเขาก็เปลี่ยนไปทันที ร่างกายเขา เปลี่ยนเป็น แสงสีทองก่อนจะ ออกจากอาณาจักรวิญญาณอย่างรวดเร็ว ในห้องทำสมาธิร่างที่แท้จริงซือหาวลืมตาขึ้นพวกมันเป็นกองไฟสองกองที่กำลังลุกไหม้อย่างรุนแรงทำให้ห้องที่ราสว่างขึ้นทันทีผีเสื้อจะพัดบินออกไปจากไหล่เขาด้วยความตกใจ ซือหาวกระโดดขึ้นมาจากท่านั่งเขารนลานออกตามหาพ่อแม่รวมทั้งเซียมาตาฉินเขากำลังพาครอบครัวเขาออกไปจากที่แห่งนี้ทันที เป็นเพราะเขาได้สังหารผู้อมตะแท้จริง นี่เป็นเรื่องใหญ่ที่สั่นสะเทือนทั้งเก้าสวรรค์เบื้องบน และสิบพิภพเบื้องล่างพายุใหญ่กำลังปั่นป่วนแน่นอนว่าผลที่ตามมาจะร้ายแรงอย่างยิ่ง ถ้าเขาสังหารเซียนอมตะคนนั้นไปจริงๆนั่นเป็นเรื่องหนึ่งแต่ถ้าเขาทำลายรอยประทับที่อยู่ในอาวุธเซียนของฝ่ายตรงข้ามเท่านั้นสิ่งนี้น่าจะนำมาซึ่งหายนะครั้งใหญ่ ภายใต้สถานการณ์แบบนั้นเขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องหลบหนี ออกไปให้เร็วที่สุด อะไร เจ้าสังหารเซียนอมตะคนนั้นงั้นหรือแม้แต่สื่อจือหลิงและฉินยี่หนิงยังมองลูกชายคนโตพวกเขาด้วยความตกตะลึง ถึงแม้ว่าพวกเขาจะรู้ว่าลูกชายคนนี้เป็นผู้แข็งแกร่งท้าทายสวรรค์อย่างยิ่งแต่พวกเขาไม่คิดว่าซือหาวจะทรงพลังขนาดนี้ที่เป็นความสำเร็จน่าเหลือเชื่อเกินไปในอดีตมีผู้คนมากมายกล่าวว่ายุคนี้จะไม่มีเซียนอมตะอีกต่อไปเพราะว่ามีบางอย่างผิดปกติกับกฎแห่งเต๋าอันยิ่งใหญ่ ของโลกนี้แต่สุดท้ายแล้วลูกชายคนโตของพวกเขาก็ได้สังหารผู้เป็น ครับอมตะแท้จริงโดยตรงข้าไม่ได้ฆ่าเขาอย่างแท้จริงเพียงแต่ได้ทำลายตาประทับของเขาในโลกวิญญาณอย่างไรก็ตามนั่นคือสาเหตุที่ทำให้เกิดหายนะครั้งใหญ่ เราต้องรีบออกไปจากที่นี่ทันที ซือหาวกล่าวเมื่อเซียนอมตะฉินได้รู้สถานการณ์เขาก็มึนงง อย่างสิ้นเชิงเจ้าเด็กสารเลวคนนี้รู้จักสร้างปัญหานักการที่เขากล้าต่อสู้กับสิ่งมีชีวิตในตำหนักทองแดงก็น่าเหลือเชื่อมากพอแล้วที่เขาถึงกับสามารถสังหารอีกฝ่ายได้ หากเจ้าได้สังหารเขาไปแล้วก็ไม่จำเป็นต้องกังวลไป จะไม่มีเรื่องร้ายเกิดขึ้นอย่างแน่นอนเซียนอมตะฉินกล่าวหลังจากคิดเรื่องบางอย่างอะซื่อหาวตกใจตามความเข้าใจของข้าสิ่งมีชีวิตอมตะ อยู่ในวังทองแดงเป็นเพียงผู้อมตะใกล้ตายเท่านั้น เซียนอมตะฉินวิเคราะห์อย่างใจเย็นซื่อหาวตระหนักได้ทันที ระหว่างการต่อสู้ในตอนนั้นแม้วิญญาณดั้งเดิมเซียนอมตะ ที่แท้จริงในวังทองแดงจะถูกทำลายวิญญาณไปส่วนหนึ่งแต่มันก็ส่งผลกระทบต่อเขาเป็นอย่างมากเพราะในโลกแห่งความเป็นจริงวิญญาณดั้งเดิมเขาก็คงเหลืออยู่เพียงน้อยนิดเท่านั้น ไม่ใช่ว่าเขาเก็บตัวในวังทองแดงเพื่อทำการรักษาการบาดเจ็บแต่เป็นเพราะกฎธรรมชาติของโลกใบนี้กัดกร่อนร่างกาย และวิญญาณรวมทั้งพลังศักดิ์สิทธิ์ของเขา ร่างกายวิญญาณดั้งเดิมเขาย่ำแย่ลงไปทุกวัน หลังจากการต่อสู้ครั้งนี้เขายืนอยู่หน้าประตูแห่งความตายไม่ไกลแล้ว เขาไม่สามารถออกไปได้อย่างแน่นอน ข้าเอาหัวรับประกันเลยเซียนอมตะฉินให้คำยืนยันหนักแน่น ตำหนักเซียนคือดินแดนโบราณลึกลับอย่างยิ่ง มันเป็นสถานที่ อันล้ำค่าที่เซียนอมตะคนนั้นสร้างขึ้นเพื่อรักษาชีวิตของตนเอง เขาอาศัยอยู่ภายในนั้นมานับล้านปี ถ้าไม่ใช่เพราะสถานที่แห่งนั้นเขาคงตายไปนานแล้ว ในการกวาดล้างของศัตรูต่างมิติหลังจากยุคเซียนโบราณสิ้นสุดลงเขาต้องใช้ความพยายามอย่างมากเพื่อปิดบังไม่ให้สิ่งมีชีวิตต่างมิติเหล่านั้นค้นพบน้ำพุเซียนของเขาเซียนอมตะคนนั้นแม้ว่าในยุคเซียนอันยิ่งใหญ่เขาจะถือเป็นผู้อมตะน่าสังเวชคนหนึ่งแต่สำหรับโลกปัจจุบันเขาคือสิ่งมีชีวิตที่ไม่มีใครเทียบได้นั่นเป็นสาเหตุที่เขาสามารถรักษาน้ำพุเซียนซึ่งเหลืออยู่เพียงน้อยนิดในโลกไว้ได้ สำหรับวังทองแดงโดยปกติมัน จะตั้งอยู่ในเหนือน้ำพุเซียนไม่เคยเคลื่อนไหวเลยแม้เป็นเวลาหลายล้านปี โดยปกติมันจะทำหน้าที่ปกป้องสถานที่แห่งนั้น วิญญาณ ดั้งเดิมที่ผู้อมตะคนนั้นทิ้งไว้ในวังทองแดงจะเป็นครึ่งหนึ่ง ของวิญญาณดั้งเดิมเขาหากมีอะไรเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นน้ำพุเซียนนั้น จะทำให้เขาสามารถเรียก วังทองแดงออกมาช่วยเหลือได้ทันที ตอนนี้เจ้าได้ทำลายวิญญาณดั้งเดิมที่ผู้อมตะคนนั้น ทิ้งไว้ในวังทองแดงผลที่ตามมามันคือ ใจหลวงมาก มันอาจก่อให้เกิดผลที่กระทบที่น่ากลัวต่อผู้อมตะคนนั้น เขาจะต้องทุกข์ทรมานกับการกัดกร่อนของเต่าแห่งโลกใบนี้ และในไม่ช้าเขาจะต้องตายอย่างแน่นอนเซียนอมตะฉินกล่าวเป็นเพราะแต่เดิมร่างกายเขาก็ได้รับความเสียหายมากแล้วตอนนี้ยังมาสูญเสียวิญญาณดั้งเดิมอีกครั้งหนึ่ง ที่จะเป็นหายนะของเขาอย่างแท้จริง เซียนอมตะฉินสงสัยว่าเมื่อต้องเผชิญกับความเสียหายร้ายแรงประเภทนี้ ผู้อมตะคนนั้นย่อมไม่กล้าละทิ้งน้ำพุเซียนออกมายัง โลกภายนอกตลอดกาล มิฉะนั้นเขาอาจตายได้ตลอดเวลา อาจมันเป็นแบบนี้จริงหรือ คือหาวค่อนข้างตกใจข้าคิดว่าในช่วงเวลาที่เขาอ่อนแอข้าควร อาไปสังหารเขาให้สิ้นซากจะได้ไม่เป็นภัยภัยในภายหลังคือหาวกล่าวด้วยความตื่นเต้น หากเซียนอมตะคนนั้น ยังมีชีวิตอยู่มันจะเป็นเหมือนมีดเล่มใหญ่ที่ห้อยอยู่บนศีรษะเขาตลอดเวลา เจ้าไม่เจ้าไปไม่ได้เพียงเพราะร่างกายที่แท้จริงเขาไม่ปรากฏออกมาในโลกภายนอกไม่ได้แปลว่าเขาจะงอมือให้เจ้าสังหารสิ่งที่เขาทำนั้นเป็น ไปเพื่อรักษาชีวิตตนเองหากเจ้าไปที่นั่นจะทำการท้าทายเขาไม่ว่าเจ้าจะเป็นเซียนหรือพุทธ พระเขาจะต้องทุ่มเทพลังอย่างสุดตัวเพื่อสังหารเจ้าอย่างแน่นอนแน่นอนว่าเมื่อเขาออกจากการต่อสู้เช่นนั้นมันจะเป็นการเผาผลาญพลังชีวิตของเขาทำให้เขาตายไปพร้อมกับเจ้าเช่นกันเซียนอมตะฉินส่ายหน้าไม่เห็นด้วย หากมันเป็นอย่างที่เซียนอมตะฉินกล่าวแสดงว่าก่อนหน้านี้ เซียนอมตะที่อยู่ในวังทองแดงสามารถออกมายังโลกภายนอกได้แต่การต่อสู้อันรุนแรงที่ชายแดนอมตะเขา กลับไม่แยแสแม้แต่น้อย เขาเป็นเพียงเศษสวะในบรรดาผู้อมตะ คนผู้นี้ขี้ขลาดและรักชีวิตของตัวเองเหนือสิ่งอื่นใด หากข้าเป็นเขาแม้ว่าจะได้รับบาดเจ็บสาหัสแต่ข้าก็ต้องมุ่งหน้าไปที่ชายแดนรกร้างและสู้ตายที่นั่น ซือหาวกล่าวหลังจากรู้เรื่องราวเกี่ยวกับผู้อมตะคนนั้นแล้วซือหาวยิ่งมีความเกลียดชังเขาขึ้นไปอีก เมื่อนำมาเปรียบเทียบกับเหมิงเทียนเจิ้งที่องอาจกล้าหาญ จนยอมเสียสละชีวิตตัวเองเพื่อต่อต้านศัตรู นี่คือผู้อมตะแท้จริงยานวิเศษล้ำค่า ของเขาสามารถสั่นสะเทือนสวรรค์และปฐพีได้ แม้ว่าเขาจะไม่สามารถก้าวออกมาจากน้ำพุเซียนแต่หากเจ้าไปที่นั่นเขาจะมีวิธีมากมายสามารถสังหารเจ้า จินยีหนิงรู้สึกกังวลนางต้องการพาลูกชายคนโตกลับสู่อาณาจักรด้านล่างในทันที แม้ว่าจะมีเบาะแสสำคัญหลายประการเกี่ยวกับ การมุ่งหน้าไปอาณาจักรที่ต่ำกว่าแต่ตอนนี้มันยังไม่ได้รับการยืนยันอย่างเต็มที่ ทุกอย่างปกติดีตราบใดที่ผู้อมตะคนนั้นไม่โผล่ออกมาจากน้ำพุเซียนเขา เขาอมตะของข้าก็สามารถต้านรับไว้ได้ทุกสิ่ง เซียนอมตะฉินกล่าวความมั่นใจแบบนี้ทำให้ซือหาวค่อนข้างตกใจนับภาษาอะไรกับซือจิริงและคนอื่นในการดำรงอยู่ของเขา ของเขานะ เป็นจัตธาตุจะไม่มีผู้ใดกล้าสร้างความเดือดร้อนให้กับพวกเจ้าอย่างแน่นอนเซียนอมตะฉินกล่าวเป็นเพราะภูเขาเป็นจัตธาตุคืออาวุธชั้นเซียนที่แท้จริง ช่างน่าเสียดายที่มันได้รับความเสียหายยิ่งไป กว่านั้นยังถูกปิดผนึกไว้ไม่เช่นนั้นมันจะยิ่งแข็งแกร่งกว่านี้ เซียนอมตะฉินกล่าวด้วยความเสียใจ เหตุผลที่เซียนอมตะฉินสามารถครอบครองเขาเบญจธาตุได้อย่างสมบูรณ์ ก็เป็นเพราะกระดูกเซียนชิ้นนั้นก่อนหน้านี้มันทำให้เขาได้รับโชควาสนาตามธรรมชาติตลอดเวลา แต่ในบรรดาสิ่งของทุกอย่างที่เขาได้รับมาเขาเบญจธาตุคือของลึกลับและน่ากลัวอย่างมากที่สุด เซียนอมตะฉินจะไม่มีวันลืมเหตุการณ์ที่เขาค้นพบมันเป็นครั้งแรกในปีนั้นหน้าอกของเขา กำลังลุกไหม้กระดูกเซียนปลดปล่อยแสงส่องสว่างไปยังทิศทางที่เขามุ่งหน้าไป ในท้ายสุดเขาก็บุกเข้าไปในโลกโบราณรกร้างแห่งหนึ่งในสถานที่แห่งนี้มีภูเขาโบราณที่ดูเหมือน นิ้วมือทั้งห้านิ้ว ห้ายอดวางอยู่เคียงข้างกันหมอกเซียนและพลังแห่งความโกลาหลถูกปลดปล่อยออกมาจากมันอย่างรุนแรง บนภูเขามีซากศพของเทพและปีศาจมากมาย มันน่ากลัวเกินกว่าจะเปรียบเทียบได้ สถานที่แห่งนั้น ก่อนหน้านี้เขาเคยได้ยินเสียงเหมือนเสียงถอนหายใจแต่ก็ เหมือนกับ การระลึกถึงอดีต ภูเขาเบญจธาตุมีเทพและปีศาจมากมายถือกำเนิดขึ้นมา ในพลังแห่งความโกลาหล ใน อย่างไรก็ตามในที่สุดพวกเขาทั้งหมดก็เสียชีวิตจากการต่อสู้ครั้งใหญ่ เซียนอมตะฉินไม่ได้ปิดบังอะไรไว้ เขาเล่าให้ทุกคนได้ทราบถึงเหตุการณ์ที่เขาค้นพบ ของพิเศษชั้นเซียนชิ้นนี้ซึ่งทำให้ทุกคนสูดลมหายใจเข้าลึก ในวันเดียวกันทิศทางที่ตำหนักเซียนตั้งอยู่รัศมีน่ากลัวได้ปะทุขึ้นอย่างรุนแรงหอกเซียนแผ่กระจายฉีกโดมท้องฟ้าทำให้ดวงดาวมากมาย ตกลงมาฉากนี้ทำให้ทุกคนตกใจ จากเหตุการณ์นี้ทำให้ทั่วสามพันแคว้นสะเทือน ยิ่งไปกว่านั้นหลังจากรัศมีเซียนปะทุขึ้นอย่างรุนแรงตำหนักเซียนเงียบสงบไร้ความเคลื่อนไหวในโลกภายนอก ต้องมันเป็นความสงบหลังการปะทุอย่างรุนแรง มันเหมือนกับเปลวเทียนที่พันสว่างก่อนจะดับวูบทันที น้ำมันในตะเกียงไหม้หมดแล้วรัศมีสุดท้ายของดวงอาทิตย์กำลังจะหายไป มีคนมากมายคาดเดาเรื่องนี้ออกมาพวกเขารู้ว่าผู้อมตะที่อยู่ในตำหนักเซียนนับจากนี้จะหลับไหลไปตลอดกาล นี่เป็นเหตุการณ์สำคัญของเก้าสันสิบพิภพ โอเคครับเจอกันในคลิปหน้าขอมครับ